ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมรายละเอียดของรถตุ๊กๆ สามล้อรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Suzuki ปี สองพันยี่สิบหก กับ Suzuki Trike Auto Rickshaw ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น รวมถึงเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหายานพาหนะที่ประหยัด พลังงานสะอาดและมีสไตล์ที่ทันสมัย Suzuki Trike รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย ไฟหน้าเลดที่สว่างและประหยัดพลังงานรูปทรงโฉบเฉี่ยวที่ได้รับการพัฒนาให้มีความแอโรไดนามิก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับเคลื่อน ตัวถังถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา รองรับการบรรทุกผู้โดยสารและสัมภาระได้อย่างดีเยี่ยม เครื่องยนต์ของ Suzuki Trike ปี สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่รวมเอาพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันเข้าด้วยกัน เพื่อให้การขับขี่มีความนุ่มนวล ลดมลพิษและประหยัดเชื้อเพลิงรองรับมาตรฐานยูโร หก ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายในห้องโดยสารเน้นความสะดวกสบาย ทั้งเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีพื้นที่วางขากว้างขวางพัดลมระบายอากาศ และหลังคาที่ป้องกันแสงแดดได้ดี หน้าปัดควบคุมมีจอแสดงผลดิจิทัล แสดงข้อมูลต่างๆ เช่นความเร็วระยะทางและระดับพลังงานอย่างชัดเจน ฟีเจอร์ความปลอดภัยยังคงเป็นจุดเด่น ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ไฟเลี้ยวเลดที่มองเห็นได้ชัดเจนระบบการสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และระบบการสะเทือนหลังที่รองรับการขับขี่บนถนนที่ขรุขระ ซูซูกิยังให้ความสำคัญกับความสะดวกในการบำรุงรักษา โดยออกแบบให้เปลี่ยนชิ้นส่วนได้ง่าย ศูนย์บริการทั่วประเทศรองรับอะไหล่แท้ และมีการรับประกันคุณภาพยาวนาน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการที่มองหายานพาหนะเพื่อต่อยอดธุรกิจ หรือผู้ที่ต้องการยานพาหนะประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางในชีวิตประจำวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อบอกเราว่าคุณคิดอย่างไรกับ Suzuki Trike Auto Rickshaw ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ขอบคุณที่รับชมและเจอกันในคลิปหน้า